ไปดูบ้านหลังนี้หน่อยค่ะ ต้องบอกว่าเห็นแล้วอาจจะขนลุกและขออภัยถ้าเกิดว่าใครบางคนกำลังรับประทานข้าวเย็นมื้อเย็นกันอยู่นะคะ
อืม ครับ
คือต้องลงไปช่วยเหลือจริงๆ บ้านนี้อยู่กัน 4 ชีวิต แต่สภาพบ้านคุณผู้ชมคะเต็มไปด้วยกองขยะเข้าไปเนี่ยเหยียบไปปั๊บ
โอ้โฮ
คือแมลงสาบวิ่งพล่านเลย
อ๋อ
ที่เห็นบ้านจริงๆนะ เรียกว่าบ้านจริงๆนะคะ
ครับ
เนี่ยทุกมุมเลยค่ะ
อุ๊ย
แล้วที่เห็นตรงผนัง
อา
นั่น
นั่นคือ
น้องมาค่ะ
โอ้โฮเยอะมาก
แมลงสาบเห็นไหมด้านบนก็มี ตรงผนังตรงมุมต่างๆ
Oh my god
คือนับพันเลยอ่ะแล้วห่วงที่สุดก็คือสมาชิกในบ้านในจำนวน4 คน 1 คนคือเด็กหญิงอายุ6 ขวบ
ครับ
นี่ต้องไปช่วยกันทำความสะอาดค่ะกองที่เห็นเนี่ยสุสานแมลงสาบ
Oh my god
เนี่ยซากมาอันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ที่เห็นทั้งหมดคือบ้านจริงๆและผู้ที่อยู่อาศัยมีด้วยกันทั้งหมด4ชีวิตค่ะบ้านหลังนี้อยู่ในซอยเจริญกรุง76นะคะ4ชีวิตที่ว่าเนี่ยก็คือมีคุณยายมีคุณแม่มีน้องสาวคุณยายและมีเด็กหญิงวัยเพียงแค่6 ขวบเท่านั้นนะแต่ทีนี้คุณยายเองก็ป่วยค่ะเป็นคนวิกลจริตส่วนน้องสาวคุณยายก็ป่วยเป็นโรคไตด้วย ทีนี้ขยะเหล่านี้คุณผู้ชมมันเยอะมากจนแทบไม่มีทางเดินเลยนะคะและเรื่องราวภาพเหล่านี้ก็เปิดมาจาก Facebook ของสสต้นกล้าจรยุทธ์สสพรรคก้าวไกลอะค่ะ หลังจากที่พอเห็นสภาพเป็นอยู่แบบนี้แล้วก็ได้มีการประสานไปทางเจ้าหน้าที่กทม.ให้เข้ามาช่วยเหลือเก็บขยะกวาดจัดระเบียบทำความสะอาดให้กับบ้านหลังนี้
ครับ
นี่คุณผู้ชมนี่คือภาพช่วงเวลาการทำความสะอาดนะ คือข้าวของในบ้านอย่างอื่นจะเห็นว่าบ้านโล่งเลยอ้าวแล้วจะถามว่าเฟอร์นิเจอร์ข้าวของไปไหนต้องทิ้งทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันสกปรกมากจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยทีมงานของสสต้นกล้าก็ได้เอาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นมามอบให้กับครอบครัวนี้4ชีวิตที่ต้องอาศัยอยู่ในนี้แทบไม่มีที่นอนเพราะเต็มไปด้วยขยะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้พอทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนี่สภาพบ้าน
ครับ
นี่พอทำแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
สะอาดแล้วนะ ก็มีการพูดคุยทำข้อตกลงโดยเฉพาะกับคุณยายทำไมต้องกับคุณยายเพราะว่าเนื่องจากว่าขยะทั้งหมดเนี่ยมาจากคุณยายที่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเป็นโรคที่ชอบเก็บสะสมของอะค่ะคุณยายจะเก็บของนอกบ้านมาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณยายคะขอสัญญาแบบนี้ว่าจะไม่เก็บขยะมาไว้ในบ้านอีกและจะต้องอาบน้ำทำความสะอาดตัวเองให้ถูกสุขลักษณะและขออีกอย่างเพื่อเด็ก6
อ๋อ
ขวบด้วยไม่สูบบุหรี่ในบ้านและเพื่อไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นด้วยนะคะเนี่ยก็เป็นความหวังดีของทุกฝ่ายนะคะสุดท้ายก็ช่วยกันค่ะทำให้ครอบครัวนี้อยู่อย่างถูกสุขลักษณะมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ อืม ครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะไอ้เรื่องการชอบเก็บของเนี่ยหลายบ้านเป็นนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาให้มันถูกสุขลักษณะแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.